โส สอง สอง คุยกันก่อนนะ นะ
พอเถอะ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธออีกแล้ว
ฉันขอโทษฉันขอโอกาสอีกครั้งนะ
อีกครั้ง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 นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ผ่านมา ฉันให้โอกาสเธอมาตลอดมันหลายครั้งมากแต่ครั้งเนี้ยมันมากเกินไปแล้ว
ฉันขออีกครั้งไม่ได้เหรอฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีก
พอ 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 สำหรับฉัน ไม่มีอีกครั้งสำหรับเธอแล้ว
ขอเถอะนะ
พอเถอะ
ฉันขอโทษ
ไม่ เธอจะไปไหนของเธอก็ไปเลยไปตามทางของเธอฉันก็มีทางของฉัน ที่ผ่านมา นับแต่จากนี้ไปนะ ถือว่าฉันกับเธอ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไปไหนก็ไปเลย